Oh my god, how many countries already that you have been dated for sex? คนที่เคยซี่คือประมาณมีกี่ประเทศแล้ว
เออ
ต้องตอบความจริงเลยนะครับ
อเมริกา ละติน เยอรมันเซาท์แอฟริกา
Oh my god ละตินเซาท์แอฟริกาต้องรู้เลยว่าเขาจะโบขนาดไหน
ไม่ถูกใจเหรอ ไม่น่ารักเหรอคะ
รักเอยเตยหอม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรักเอยเตยหอมทะดัน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรักเอยเตยหอม อันนี้เป็น อี พี ที่ อี พี
one
อี พี หนึ่ง วันนี้เรา เอ้ย ลืมแนะนำตัว ผมโทนี่ต้นครับ
ผมอาเหลียงครับ
เออ รายการรักเอยเตยหอมเป็นรายการที่โทนี่ต้นจะทำคู่กับแฟนนะครับ คนจะเกลียดไหม <laughs> เบบีตื่นเต้นไหมครับ
ก็ไม่เท่าไรครับ อยู่กับคนที่พูดเก่งเนาะก็บางทีเงาเงาทำอะไรไม่ถูกต้อง แต่ผมก็มีความสามารถพอนะ
อ่า งั้นเราจะยกหน้าที่พิธีกรให้กับคุณอเหลียงครับ
วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมกันเนาะเกมที่เรียกว่า
<laughs> ชื่อเกมอะไร ชื่อเกมมองตาก็รู้ใจ
อมองตาก็รู้ใจครับ
อ่า
กติกาเกมนี้ก็คือเราข้างในมีคำตั้งคำถามไว้ประมาณสิบห้าอันครับ
เออ
แล้วก็ถ้าอะไรที่จับได้คนต้องตอบเพื่ออีกอีกฝ่าย แต่คนรู้ใจจริงหรือเปล่า หรือว่าแค่คนโกหกเฉยๆหรือเปล่า อันนี้ต้องรอคำตอบกันนะครับ
ไม่เชื่อว่าคนที่ฟังอยู่งง <laughs> ก็คือเป็นเกมที่แบบเราเราจะจับคำถามขึ้นมา เราก็จะตอบของฝ่ายตรงข้าม โอเคเนาะเบบีพร้อมยังอืมถ้าใครตอบผิด เอ๊ะ จะโดนอะไร ให้ทุกคนคอมเมนต์ว่าคนที่แพ้ต้องโดนอะไร ใครเป็นคนจับคนแรก
มาเลยครับ ทะเนนโอเคครับ What accessories I like to wear in my daily activity ก็คืออะไรนะ <laughs> ภาษาไทยพูดยังไงวะ accessory ที่
เครื่องประดับอะไรที่ชอบใส่
ผมชอบใส่และเขาชอบใส่ประจำวันนะครับ one two three watch นาฬิกาก็คือนาฬิกาที่ตอนนี้เขาใส่อยู่สำหรับเขาคือมีความหมายมี
อ่า
story มาก แล้วถ้ามีโอกาสก็จะให้อธิบายอีกรอบหนึ่งเนาะของผมอ่ะน่าจะถูกต้องแน่ๆ แต่ของเขาผิด
<laughs> ริงใช่ปะ
ใช่ เพราะว่า watch ไม่ค่อยใส่แล้วแต่ที่อีเวนต์เนาะแต่
เออ
ring ที่ผมตอนนี้ใส่อยู่
อืม
ผมต้องใส่ทุกวัน งั้นผมได้หนึ่งแล้วนะได้หนึ่งคะแนน
โอเคได้หนึ่งคะแนนคำถามต่อไปไอเป็นคนจับ
จับเลย
Which country that I want to travel in the world อยากไปประเทศไหนในโลกนี้
Ready one two tick tock tick tock
อุ้ย อันนี้ฉันไม่รู้เลยอ่ะ ฉันไม่รู้เรื่องของเขาเลยอ่ะ เขาอยากไปประเทศอะไรวะ
ปกแต่แล้วใครใส่ใจ จริงใจ ห้า สี่
<laughs>
สาม
อ่ะมั่วแล้วกัน
สอง หนึ่งทาดาสวิตเซอร์แลนด์ครับ ผมยังมั่นใจว่า country ที่เขาอยากไปก็คือสวิตเซอร์แลนด์ผมมั่นใจเลยนะ ถูกต้องไหม
ถูกต้อง
เออได้อีกแล้ว
อันนี้ไอ้มั่วมาก
อะไรอ่ะ
ไอ้เขียนว่าเกาหลี
ไม่จริง พูดเกาหลีญี่ปุ่นอ่ะคือเฉยๆ ผมชอบเกี่ยวกับอะไรครับ ในชีวิตผมประจำวันนะ ผมชอบเรื่อง
ธรรมชาติ
แฟชั่น
อ๋อ ฝรั่งเศสปารีสอ๋ออิตาล
อิตาลี ใช่คีรับ
ต่อไปไปบีจับ
มา อ๋ออันนี้ง่ายๆครับ
อ่ะ
What fruit do you like the most ผลไม้ที่คนชอบมากที่สุดชาดา
ชาดาของไอตอบเขาว่าทุเรียนถูกไม่ถูก
ถูกผมชอบทุเรียนแล้วอยู่ล่ะ
ถูกต้องเย่ทุเรียน
ใครที่มีทุเรียนฟาร์มมาอยากให้รีวิวนี่แน่นอนส่งมาได้เลยกินให้หมด กินได้ทุกวันจริงๆครับ
คำถามต่อไป Oh, What kind of movie I like the most ชอบหนังแบบไหนมากที่สุดอ่ะ
หนังอะไรบ้าง one two three ดาดาสำหรับผมคือโทนี่น่าจะชอบ
ทาดา
romantic movie ครับถูกต้องหรือเปล่าหนึ่งสองเอาผิดโอ้
ผิด ไอชอบหนังซูเปอร์ฮีโร่
เอ้า
ใช่
ทำไมอ่ะ
ไอชอบซูเปอร์ฮีโร่มาก หนังมาเวลอะไรอย่างเงี้ยไม่บีก็รู้
นางกระเทยนะ
<laughs> อ่ะของยูคือหนังแฟนซีใช่ปะ
โอเคครับ
หนังอะไรวะ
พอพอกันนั่งเขาก็ไม่รู้ตัว นางแอคชั่นครับแอคชั่นครับเพิ่มเพิ่มเพิ่มผมมันต้องเด็กๆอะผมอยากเป็นอยากเป็นเหมือนดาราเจมส์บอนด์ที่ลงมาจากชั้นสูงสูงแล้วก็เอาปืนมายิงปิ้วปิ้วปิ้วไม่ใช่ปิ้วปิ้วบังบังบัง
เอาเหรอ เออ อืม อืม อ๋อ <laughs> อ่ะต่อไปใครจับวะ
Oh my god how many countries already that you have been dated for sex
วู้
คนที่เคยซี่คือประมาณมีกี่ประเทศแล้ว
เออ
ต้องตอบความจริงเลยนะครับ
ขอนับก่อน เยี่ยมมาก ห้าสี่สามสอง
ชาดาผมเขียนว่าเป็ด
ทาดา ไอเขียนทำไปบีห้า
ผมคิดว่าเขาเป็ดประเทศก็คือไทย สิงคโปร์ จีนฮ่องกง
อืม
ไต้หวันนีส แล้วก็มีเวียดนาม ละติน
คำตอบก็คือผิดอ่ะ ให้ไอเฉลย นั่นคืออดีตนะเบบีเบบีอย่าคิดมาก ไทย จีน เวียดนาม ลาว อเมริกา ละติน
ฮ่องกง สิงคโปร์ ไต้หวันนีสไม่เคยเลยเหรอ
เยอรมัน
โอ้โห อินเตอร์จริงๆอ่ะ
เซาท์แอฟริกา
Oh my god
<laughs> แต่เซาท์แอฟริกาไม่ใช่ผิวดำไม่ใช่ผิวสีนะ ไม่ไหว
ถ้าเคยเป็นละตินเซาท์แอฟริกาต้องรู้เลยว่าเขาจะโบขนาดไหน
โอเคเบบีถูกได้หนึ่งคะแนน
ของของตัวเองนะผมก็เป็ด
อ่ะ
<laughs>
นับมา
ไทยคนฟิลิปปินส์สิงคโปร์เกาหลีฮ่องกง Taiwanese ผมเป็นคนชอบแนวเอเชียนะเพราะฉะนั้นก็ทำมันมีแปลกครับแต่ผมไม่เคยเอา <laughs> มีอะไรแล้ว ต่อไปครับ
กูว่าได้ตีกันกลางรายการนี่แหละ ต่อไป How many language that I can speak พูดได้กี่ภาษา
Ready one two ta-da สำหรับผม answer ก็คือเขาพูดภาษาสองภาษา ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษเท่านั้นครับ
อืม ถูกจ้าสำหรับเบบีคือสี่ภาษา ไทย จีน พม่า เออแล้วอีกภาษาอะไรวะ เกาหลีเหรอไทย จีน พม่า อังกฤษ เออ
สมองไทยมาได้จริงๆอ่ะถ้าอยากดูก็คือคนมันมาและสปอนเซอร์เข้ามาเลยสปอนเซอร์เข้ามาเลยเดี๋ยวทำให้ครับใช่
สมอง เออ ราคาน่ารักน่ารักกันเอง ลงได้ อ่ะ
The first birthday present that you got in your life, what is that? ของขวัญที่ของขวัญคือตั้งแต่เด็กเลยนะตั้งแต่อยู่เกิดมาตรงนั้นอ่ะได้อะไรก็ได้อ่ะสำหรับผมอะไรบ้าง
ทาดา
ทาดา สำหรับผมเสื้อครับ เอ้าอายุสามขวบสี่ขวบที่อยู่ได้มาไม่เคยได้เลยเหรอ
เสื้อส่วนใหญ่ไม่ได้
เสื้อหรือว่าเงินก็ไม่เคยให้เลยเหรอ
เงินได้เงินเรียกว่าเงินดีกว่า เพราะว่าตอนเด็กก็ชอบเงินตั้งแต่เด็กแล้ว
เงิน
ตัวของเบบีไอตอบ แอล วีใช่ป่ะ
แอล วีคืออะไร
หลุยส์วิตตองไง
ตั้งแต่เด็กอ่ะเพราะว่าประมาณอาจจะหนึ่งขวบตรงๆอ่ะผมได้ธงใหญ่ให้ธงใหญ่มากในรูปที่ไอ้รูปที่อยู่เก็บไว้รูปเด็กๆอ่ะยังมีอยู่เลยไปดูไม่ดูไม่ดูสักอย่างเลยนะ
อืม อ่ะ โอเค What is the age อะไรวะ
เป้า
อ๋อ
อยู่เริ่มชอบเมื่อไหร่
เออเป้าตอนอายุเท่าไหร่
สำหรับผมอายุสิบสองขวบโทนี่น่าจะทันแน่ๆ
ของไอตอบไปบีสิบเอ็ด
ผิดผมสิบสามเรื่องเซ็กซ์เรื่องนี้นะผมไม่ค่อยสนใจมากเพราะว่าตั้งแต่เด็กคือผมต้องตั้งใจเรียนมากๆครับเพราะว่าพ่อแม่อยากให้ผมเรียนนู่นเรียนนั่น
ของยู โอเค ของไอผิดเหมือนกัน ไม่ใช่สิบสอง
แปดขวบ
ตั้งแต่อายุสิบขวบ
โตง่ายเนาะน่าไปก่อน
โอเค คำถามสุดท้าย What you want to do for your boyfriend in the future อยากทำอะไรให้แฟนตัวเองในอนาคต
สุดท้าย
you ไม่ต้องตอบ you ตอบของ you และ I ก็จะตอบของ I ห้าสี่สามสองทาดา I พูด
สำหรับผมก็คือ small own business ครับก็คือผม ตั้งใจว่าถ้าอยู่กับเขาต่อก็คือมีหลายสิ่งหลายอย่างมาที่เขาอยากทำและผมอยาก support ด้วยครับเราก็จะได้ผม support ไปจะได้เวลาได้เงินผมก็ไม่ต้องห่วงใส่กระเป๋า
กระเป๋าใครกระเป๋าฉัน
กระเป๋าผมสิ
ในส่วนของไอนะครับก็คือไออยากจะเปิดบริษัทของตัวเอง ไม่ต้องบริษัทใหญ่บริษัทเล็กๆ ที่สามารถช่วยอยู่ในเรื่องของวีซ่าได้
งานลงทุนต้องกี่ล้าน
แบบไอก็อยากแบบเป็นคนที่แบบช่วยเรื่องเรื่องของวีซ่าสรุปคะแนนก็คืออาเหลียงได้ไปทั้งหมด หกคะแนน
นะครับ
ส่วนโทนี่ต้นได้ไปทั้งหมด สาม คะแนน โทนี่ต้นคือคนที่แพ้นะครับความ
ถ้าอยากให้น้องโทนี่ทำอะไรอยากแกล้งอะไรก็ได้คนที่ดูอยู่คนมันคนมันมาเลยครับอะไรก็ได้อะเย่เย่หวยหวยเอามาเลยครับสำหรับวันนี้เราก็จะลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดอะไรอ่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สำหรับวันนี้รายการ
รักเอยเตยหอม
ลาทุกคนไปแล้วครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ไม่ถูกใจเหรอ ไม่น่ารักเหรอคะ
รักเอยเตยหอม